สนับสนุนโดยจัดจ้าน เข้าถึงเครื่องแกงฉู่ฉี่ ฉู่ฉี่ปลาซาดีนจากสามแม่ครัว
ติ่งข่าวสวัสดีครับรัฐบาลผ่านพ้นเรื่องงบประมาณปี 67 ไปแล้วนะฮะแต่ตอนนี้กำลังเจอเรื่องเงินเรื่องทองฮะเรื่อง 10,000 คนก็รออยู่นะครับเรื่องหนี้สินคนก็รอการแก้ปัญหาอยู่เรื่องดอกเบี้ยธนาคารแพงนี่ก็กลายเป็นปัญหาใหม่ล่าสุดของนายกเศรษฐาแล้วครับ
งั้นเอา3เรื่องนี้แหละค่ะพี่วันนี้เลยนะเอาเรื่องแรกก่อนเลยเงินหมื่นดิจิตอลคนถามหากันเยอะแล้วนะยิ่งหลังปีใหม่ยิ่งถามทีค่ะพี่
ครับ ใครรอเงินหมื่นอยู่ยกมือขึ้นครับ ผมก็รอนะฮะแต่ผมไม่ได้ครับแต่รออยากให้คนยากคนจนได้อยากให้คนอื่นได้ใช้นะฮะมันจะได้เกิดเป็นพายุหมุนทางเศรษฐกิจอย่างที่นายกท่านว่านะฮะประเด็นก็คือตอนนี้นายกบอกว่า
พี่ไม่ได้
พฤษภาคม 67 นะฮะถ้ายังยืนยันตามเดิมที่นายกหาเสียงนายกแถลงนโยบายนายกสัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์อีกก็คือพฤษภาคมปีนี้ต้องได้นะฮะแต่ต้องกู้500,000 ล้านนะครับเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้กฤษฎีกาพิจารณาเรียบร้อยแล้วกฤษฎีกาส่งเรื่องไปที่กระทรวงการคลังแล้วและนายกบอกว่ากฤษฎีกาไม่ติดขัดอะไรนี่คือคำของนายกนะฮะไม่ได้ติดขัดอะไรก็หมายว่าน่าจะไฟเขียวและขอเวลา48 ชั่วโมงคาดว่าน่าจะแถลงวันพรุ่งนี้มั้งครับ
กฤษฎีกาไม่ติดขัดอะไรก็จริงหลายคนบอกไฟเขียวก็จริงบางคนบอกเดี๋ยวก่อนต้องไปถามกฤษฎีกาเอาชัดๆชัวร์ๆก่อนกฤษฎีกาไฟเขียวจริงหรือเปล่า
กฤษฎีกาไม่มีหน้าที่บอกว่าทำได้หรือทำไม่ได้ ฟังอย่างนี้แล้วให้เข้าใจไว้ก่อนนะกฤษฎีกาทำหน้าที่เหมือนทนายของแผ่นดินเป็นทนายของรัฐบาลเขาเพียงแต่ดูตัวบทกฎหมายว่ามันมีอะไรเรื่องอะไรบ้างและเขาก็ทำเรื่องไปให้กระทรวงการคลังต่อไปมีคณะกรรมการของเขาก็ตอบกลับไปเขาคงไม่บอกถึงขนาดว่าทำได้หรือทำไม่ได้เพราะกฤษฎีกาก็ไม่มีพื้นที่จอดรถทัวร์หรอกครับถ้าเกิดทำไม่ได้เพราะกฤษฎีกาบอกไม่ให้ทำกฤษฎีกาก็บานทะโล่เลยครับไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าก็ทำความเห็นไปว่ามีตัวบทกฎหมายอะไรอย่างไรนะถ้ารัฐบาลจะเอาไปทำก็เอาไปทำต่อเพราะกฤษฎีกาตอบเยสหรือโนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ทั้งหมดนี้ก็ต้องรอดูว่ารัฐบาลนั้นจะเอาไปดัดแปลงเอาไปทำอย่างไรนะครับและเอาจะเอาไปทำเป็นพรบเงินกู้500,000 ล้านยังไงฮะ
ทั้งหมดนี้ต้องรอดูอะใช่แต่รอต่อไปอีกกี่ด่านหลังจากด่านกฤษฎีกาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ถ้ากฤษฎีกาผ่านแล้วเนี่ยนะฮะต่อไปก็ต้องทำพรบเงินกู้เข้าสภา3วาระนะครับก็เหมือนพรบงบประมาณเนี่ยฮะวาระแรกก็มาถกเถียงมาค้านมาสนับสนุนกันก็ว่ากันไปนะฮะเพราะต้องกู้500,000 ล้านเนี่ยฮะนายกบอกแล้วนะฮะธนาคารแห่งประเทศไทยแนะนำมาว่าให้กู้นะครับเพราะฉะนั้นเงินกู้ก็ต้องผ่านสภาวาระแรกวาระ2วาระ3เราก็จะได้เห็นการอภิปรายเหมือนอภิปรายไม่ไว้วางใจเล็กๆเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นคุณก็ต้องดูว่าพี่ศรีสุวรรณพี่สนธิยาพี่เรืองไกรหรือสวคนอื่นเขาจะทำเรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญไหมถ้าทำเรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะถ่วงเวลาไปอีกหน่อยหนึ่งนะฮะแต่ถ้าไม่ พรบเงินกู้ผ่านนะหลังจากนั้นก็จะแจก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 และรอพายุหมุนทางเศรษฐกิจเดือนพฤษภาคมน่าจะได้ครับ
เรื่องต่อไปที่พี่ติ่งบอกไว้ก็คือเรื่องของดอกเบี้ยธนาคาร ตอนนี้เนี่ยเมื่อวานนี้มีคนแชร์กันเยอะมากกับบทความของคุณหนุ่มเมืองจันทร์พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์เนี่ยเขียนเอาไว้เลยบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยร่างกายป่วยแต่หัวใจแข็งแรงค่ะ
ครับคำว่าร่างกายป่วยก็คือประชาชนการทำมาหากินฝืดเคืองเศรษฐกิจรายได้ไม่ดีรายจ่ายเยอะเนี่ยแสดงว่ามันฝืดเคืองแต่หัวใจดีไอ้ตัวปั๊มเนี่ยนะฮะตัวปั๊มเลือดไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงร่างกายต่างๆนานาดีเพราะว่าธนาคารนะเขาว่าดอกเบี้ยเงินกู้มันแพงแต่ดอกเบี้ยเงินฝากมันต่ำเหตุเพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะพิจารณาปรับดอกเบี้ยในรอบ2ปีเนี่ย8ครั้งนะฮะ8ครั้งฮะจาก 0.50% เป็น 2.50% พี่ตุ้มบอกว่าโอ้โหแบงก์กำไรสูงสุด 220,000 ล้านอานิสงส์ดอกเบี้ยขาขึ้นนะฮะเห็นพาดหัวข่าวของประชาชาติธุรกิจแล้วอึ้งเลยครับไม่รู้ว่าแบงก์ชาติรู้สึกตังหงิดอะไรในใจบ้างไหมนะฮะ
นั่นหมายความว่าดอกเบี้ยเงินฝากถูกมาก ดอกเบี้ยเงินกู้สูงมาก ก็เลยมีกำไรให้กับธนาคารในประเทศไทยเยอะมากเลยเป็นอย่างที่พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์เขามีการตั้งคำถามเอาไว้บอกว่าเห็นแบบนี้แล้วนะธนาคารแห่งประเทศไทยที่เหมือนหมอดูแลหัวใจอ่ะไม่เห็นความผิดปกติเลยเหรอว่าหัวใจมันเต้นแปลกๆนะคะ
ครับ
ประเด็นตรงนี้เนี่ยต้องถามนายกรัฐมนตรีแหละพี่ผู้บริหารใหญ่สุดของประเทศว่ายังไง
แน่นอนนะฮะนายกก็ออกจะตำหนิหน่อยๆนะฮะและก็ฝากให้ไปพิจารณาด้วยนายกบอกว่าแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยทั้งที่เงินเฟ้อติดลบติดต่อกันหลายๆเดือนไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจและจะมีผลกระทบต่อประชาชนที่มีรายได้น้อยและ SME ด้วยนะฮะอยากให้กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลราคาสินค้าเกษตรบางชนิดให้เหมาะสมอาจจะต่ำไปก็ได้และหวังว่าแบงก์ชาติจะช่วยดูแลประชาชนไม่ขึ้นดอกเบี้ยสวนทางกับเงินเฟ้อนะครับนะฮะนี่นายกนะฮะก่อนหน้านี้แบงก์ชาติกับนายกนี่มีหลายเรื่องแล้วนะครับตั้งแต่ไม่เห็นด้วยเรื่องเงินดิจิตอลนะฮะเรื่องพักหนี้เกษตรกรและตอนนี้มาเรื่องดอกเบี้ยธนาคารอีกคนเขาเลยตั้งคำถามว่าอย่างนี้เนี่ยนายกจะปลดผู้ว่าแบงก์ชาติหรือไม่นะครับคำตอบก็คือว่ายากครับถึงแม้นายกนะหรือรัฐมนตรีกระทรวงการคลังซึ่งอยู่ในตัวนายกทั้งสองตำแหน่งเนี่ยสามารถปลดได้แต่มันมีระเบียบนะว่าด้วยแบงก์ชาติเนี่ยนะว่าจะปลดผู้ว่าต้องผู้ว่านะทำตัวเสื่อมเสียนะครับและทำให้เกิดความเสียหายมันต้องพิจารณาให้ได้นะครับว่ามันเสียหายยังไงถึงจะปลดผู้ว่าได้แต่คนนี้แรงกว่านายกฮะอดีตรัฐมนตรีคลังกิติรัตน์ ณ ระนองบอกว่าธุรกิจที่การแข่งขันต่ำรวมหัวกันทำกำไรสูงบนความวินาศของลูกค้าถือว่าน่ารังเกียจนักและที่น่าตำหนิที่สุดคือผู้มีอำนาจหน้าที่โดยตรงที่ไม่กำกับดูแลฟังอย่างนี้เหมือนว่าทางหนึ่งตำหนิแบงก์ชาติแต่อีกทางหนึ่งคนเขาก็ต้องตำหนินายกนะฮะเพราะนายกก็กำกับดูแลแบงก์ชาติในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยเช่นเดียวกันครับ
อย่างนี้ต้องร้องอุ้ยเลยทีเดียวคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนี่ก็เพื่อไทยใช่ไหมพี่
ครับ
อีกคนนึงเขาก็ออกมา take action กับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ
ครับคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะครับอยู่พรรคภูมิใจไทยนะฮะเป็นรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับคุณอนุทินบอกงี้ฮะ อย่าใช้ความรู้สึกตัดสินปัญหานี้ฮะธนาคารเนี่ยเขาได้กำไรไม่ใช่แค่ดอกเบี้ยเดียวฮะ เขาได้กำไรมาจากการลงทุนด้วยเรื่องค่าเงินด้วยถ้าธนาคารได้กำไรแปลว่าอะไรฮะแปลว่าเศรษฐกิจดีคนสามารถผ่อนเงินได้นะฮะพี่หนูบอกว่าอย่าใช้ความรู้สึกคิดว่ากิจการนั้นๆที่มันขาดทุนและเศรษฐกิจมันจะไม่ดีทั้งประเทศคำถามนี้พี่หนูว่าใครครับ
โอ้โหถ้าพี่หนูพูดแบบนี้เศรษฐกิจดีงั้นค่าแรงขั้นต่ำก็ต้องขึ้นตามเกณฑ์ ILO ได้แล้วสิพี่
แล้วรัฐมนตรีแรงงานก็อยู่พรรคเดียวกับพี่หนูด้วยนะฮะก็ไม่เห็นขึ้นเลยครับ
ยังเป็นหนี้กันอยู่เลยประชาชนบอกว่าโอ้โหหนี้มันยังล้นมันยังท่วมมันยังตันอยู่เลยมันยังหาทางออกไม่ได้เลยเนี่ยไปกู้ในระบบก็กู้ไม่ได้
ครับอันนี้สำคัญนะฮะพอมาทางนี้แล้วเนี่ยนะฮะธนาคารปล่อยกู้ให้คนที่พอจะมีเครดิตและเก็บดอกเบี้ยสูงๆแต่หลายคนก็ตายกลางทางนะฮะผ่อนไม่จบโดนยึดเงินก็สูญเปล่าหลายคนที่เครดิตไม่ถึงธนาคารไม่ปล่อยกู้ทำไงฮะก็กลับไปกู้นอกระบบและรัฐบาลก็พยายามแก้หนี้นอกระบบนะพอแก้ได้ปุ๊บก็กลับไปกู้ในระบบไม่ได้อีกดอกเบี้ยแพงอีกก็กลับมาสู่หนี้นอกระบบอีกวนลูปมันอยู่อย่างนี้นะฮะฟังปัญหามาทั้งหมดแล้วเนี่ยฮะกุ้มเลยนะฮะกุ้มแทนนายกเศรษฐาด้วยเพราะนายกเศรษฐาได้ตั้งใจนะฮะจะเพิ่มรายได้นะครับดูแล้วก็จะเหลือ 10,000 บาทเนี่ยนะฮะที่จะเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่า Wi-Fi ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้แค่ไหนและที่สำคัญการขยายโอกาสนะฮะการที่คนจะไปกู้แบงก์มาลงทุนและดอกเบี้ยแพงมันก็จะขยายโอกาสยากทั้งหมดนี้เป็นปัญหาให้นายกเศรษฐาปวดหัวแน่นอนนะนี่แค่4 เดือนเองนะฮะนายกยังเจอขนาดนี้เลยฮะเดี๋ยวต้องอยู่ถึง4 ปีนะครับกำหัวใจไว้ให้แม่นๆให้แน่นๆให้หนักๆนะครับ